เคยตัดปะ
ไม่เคย
ว้ายตายแล้ว
อืม
เคยตัด
โอ้ย
เฮ้ย ไม้ลม
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Barber Mix นะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวเจ้าตัวนี้นะครับนี่บาโซ่นะครับเป็นตัวเนี้ยยี่ห้อ KANTO เนี่ยนะครับใส่กับลูกหมูนะครับหรือหินเจียนะครับใส่ได้เฉพาะรุ่นนะครับไม่ได้ใส่ได้ทุกตัวนะราคาที่ผมซื้อมานะครับสามร้อยหน่อยๆสามสามแปดนะชัวร์เป๊ะเป๊ะ
ชัวร์ชัวร์ชัวร์
โอเคราคานั้นนะครับสามร้อยสามสิบแปดบาทเราเคยมาดูในกล่องว่ามีอะไรบ้างนะครับนี่เลย คู่มือมีแค่นี้เลยกระดาษหนึ่งแผ่นทีนี้เราจะมาประกอบให้ดูนะครับเดี๋ยวประกอบให้ดูแล้วก็ใช้งานให้ดูเลยนะครับนี่ผมมีเจ้าตัวนี้อยู่แล้วนี่นะครับลูกหมูตัวนี้ผมก็เอากาดบังออกของผมเป็นนี่นะครับยี่ห้อเป็น BOSCH นะผมซื้อแบบปรับรอบได้ปรับโซ่นะครับตัวนี้มือจับก็จะมีนะครับนี่ตัวนี้เขาใส่กับลูกหมูกาดกาดบังสะเก็ดนะครับนี่โซ่สกรูต่างๆนะครับปุกน้ำมันนะเดี๋ยวผมจะมาประกอบให้ดูนะครับประกอบบาโซ่นะครับเข้ากับเครื่องเจียนะเครื่องเจียเป็นของ BOSCH นะครับให้ดูกันนะครับก็ไปดูเลยนะครับวิธีประกอบนี่นะครับผมก็จะติดตัวนี้ก่อนใส่น็อตนะครับเข้าด้วยกันกับตัวนี้ เอาเครื่องเจียเรามาเลยหัวเราเนี่ยนะครับเราก็ใส่เดือยของบาโซ่แล้วนะครับร้อยเราขันให้แน่นนะครับด้วยประแจของเครื่องเจียนะครับเสร็จแล้วมาตัวนี้ ผมก็ใส่น็อตไปแล้วแบบนี้นะครับใส่อย่างนี้ไว้ก่อนเลยด้านที่มีเดือย เอาคว่ำลงนะครับแล้วก็ประกอบเลยครับ เสร็จแล้วขันน็อตเลย ทีนี้เราดูให้ตรงนะครับดูให้มันตรงนะครับเนี่ยตรงนี้ อันนี้เอียงซ้ายนิดนึงเราเราจัดให้มันตรงๆ เมื่อตรงแล้วก็ขันให้แน่นเลยครับ ตัวบาร์นะครับบาร์โซ่ โซ่ออกมาแล้วก็ใส่ไปที่บาร์นะครับ แบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีสัญลักษณ์บอกนะครับว่าให้หันโซ่ไปทางไหนนะครับ ตรงที่โซ่ก็จะมีลูกศรบอกด้วยนะครับนี่ครับ เป็นลูกศรขีด ชี้ขึ้นไปทางนู้นนะ โอเคแล้วก็ใส่ตามไปแบบนี้ครับ เราก็จะใส่ตัวนี้นะครับเป็นตัวไว้ปรับความตึงโซ่นะครับ ใส่โซ่เข้าไปแบบนี้ครับ ให้รูนะครับ นี่ เห็นไหม ให้รูของตัวปรับ มันพอดีกับไอ้ตัวนี้นะครับด้านล่างนี่แหละ นี่นะครับ ปึ๊บใส่เข้าไป ไอ้เรื่องโซ่หย่อนช่างมันนะครับตอนนี้ช่างมันก่อนไม่ต้องไปสนใจนะครับเราก็จะปิดฝายึดสกรูเลยครับ พร้อมกับ ใส่เจ้าตัวนี้เข้าไปนะครับกาดบังกาดบังนี้ผมจะใส่ที่ด้านล่างนะครับนี่ด้านนี้แบบนี้นะครับ
เคยตัดปะ
ไม่เคย
ว้ายตายแล้ว
นี่
เคยตัดได้ไง
อ๋อหมายถึงต้นไม้ร่วงทางไหนเหรอ
อืม
อ๋ออันนี้รู้ครับ
มันใหญ่มันใหญ่
บังคับทิศทางให้ได้ว่าจะให้ร่วงทางไหน
เหรอ มันใหญ่มากพี่ แต่มันไม่หลุดไม่อะไรใช่ไหม
ก็มีความเสี่ยง
เรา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 ต้อง
มี safe
เราต้องขันให้แน่นนะ
นะครับเรามี safe ผมมีถุงมือมีแว่นมีอะไรครบ
จับไหม
อันนี้จริงเขาบังข้างบนนะ แต่ผมเอาบังข้างล่าง
อ๋อ
เพราะมันจะมีแรงดึงแต่อันนี้มันกันอยู่แล้วเนาะ
อืม
มันจะมีแรงดึงลงไปอย่างนี้ไง
อ๋อ
มันจะตะกุยไม้มา
มันมันมัน
มันมันก็จะกระชากมือเราไปอย่างนี้
อืม
อ่า ก็เลยบังตรงนี้ แต่อันนี้มันมีตรงนี้แล้วฉะนั้นอันนี้ต้องไว้ข้างบนนะถูกแล้ว
อ๋อทีแรกเรา
แล้วผมก็ประกอบแล้วแต่ไว้ข้างไว้ข้างบนแต่เอ๊ะ
อ๋อแล้วในรูปมันไว้ล่างหรือบน
ไว้บน
แสดงว่ามันต้องบินมาข้างบน
เอา ก็ผมอันนี้คิดเอาเองตอนแรกมันไม่มีไม่คิดว่ามีอันนี้กันตรงนี้
อืม
ถ้าถ้าเราจับไม่ดีมันจะกระชากมือเราไปแล้วมือเราก็จะไปชนกับไม้
อืม
เวลาเราผ่าตัดอยู่ใช่ไหม
อืม
มือเราจะไปชนกับไม้ ถ้าไม่มีอันนี้อันนี้ก็จะกันไว้ไม่ให้เราไปกับไม้ หรือว่า ตัวนี้กันได้นะ แก้
ต้องเอาตามเขาดีกว่า
เอาขึ้นดีกว่าเนาะ
อืม
ประกอบเสร็จแล้วนี่เป็นแบบนี้ครับ เรียบร้อย แต่สิ่งที่เราจะทำกันในวันนี้ก็คือนี่เราจะมาตัดต้นนี้นะครับ ต้นมะรุม นี่นะครับ สูงประมาณเจ็ด เจ็ดห้าเมตรเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันจะตัด ได้ไหม เมื่อกี้ผมเทสกับกิ่งเล็กๆแล้ว ลองเทสดูแล้ว คมดีใช้ได้ไม่มีปัญหานะครับต้นนี้เลย ดูมือผมดิเห็นไหม เราจะโค่นต้นนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตัดทีละส่วนนะซอยๆให้มันเล็กลงเล็กลงนะครับ เพราะว่าถ้าตัดตรงนี้เลยมันยาวไปนะไป
พร้อมแล้ว
เริ่มกันเลย โอ้ย
โอ้ย
หมวกกันน็อกต้องใส่ละ อ่าครับตอนนี้นะครับเรากำลังจะตัดไอ้ต้นนี้กันนะเนี่ย แบบสามคนโอบได้มั้ง
ใครโอบใคร
ความใหญ่ ว่าไอ้เจ้า KANTO ไอ้บาโซ่เนี่ยกับหินเจีย BOSCH มันไปได้ไหม เราก็ตัดมาทั้งต้นแล้ว เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสิบแปดนิ้วไปดูกันขนาดมันสิเอาแล้วนะ
อันนี้แรงแล้วเหรอพี่
อันนี้ผมปรับรอบไปที่เบอร์สี่นะเห็นไหมไม่ได้เบอร์หกนะอันนี้แรงสุดเบอร์หกเลย
อืมโบก็ยังโบก็ยังว่ามันเบาอยู่เอาเบอร์หกเลย
อ่า เบอร์หกเลยเหรอ
เออ
ลองสิ
โอ้ หวานเลย ไม้ลมเย่
อันนี้เมื่อกี้เบอร์หกเลยตัดต้นดูไปดูต้นมันดิดูดูใช้ได้นะครับใช้งานหนักได้หินเจียตัวนี้นะ
หวานเลยอ่ะ
BOSCH Professional
อืม
กับไอตัวนี้สามร้อยสามสิบแปดบาท
อืม
ถ้าหมดคมก็ซื้อใหม่หรือจะรับใบเอาก็แล้วแต่
คุ้มอ่ะคุ้มแล้วเนี่ย
คุ้มแล้วตัดต้นหนึ่งสามร้อยบาท โอ้ไอ้นี่แข็งกว่า
แข็งกว่า
ชัดเจนเลยอะ
อันเนี้ยไม้มันเนื้อแข็ง
เลยกัน ดึงดึง หักไหม ดึงตรงไหม
เห็นมันสะบัดสะบัดนะ
เรียบร้อยจากต้นสูงตอนนี้โล่งเลยนะครับนี่เห็นท้องฟ้าเลย มันลุมแล้วเราก็ตัดตรงนี้ต้นลำไย ใช้ได้จริงเลื่อย